สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ สมหมายเป็นช่างไม้ ได้ซื้อไม้มาจากบ้านหลังหนึ่ง ที่เจ้าของบ้านได้ประกาศขายบ้านทั้งหลัง โดยบ้านหลังนี้สภาพดีมาก พอเขาได้ไปเห็นเขาก็ถูกใจ จึงอยากที่จะซื้อบ้านหลังนี้ เพื่อรื้อเอาไม้มาสร้างบ้านเป็นของตัวเอง แต่ก่อนที่เขาจะซื้อ ก็ได้มีคนเตือนแล้วว่า บ้านหลังนี้มันมีอาถรรพ์ เพราะก่อนที่เจ้าของบ้านจะประกาศขาย เจ้าของบ้านเดิมทั้งห้าคน ก็ได้ทยอยตายกันไปทีละคน จนลูกสาวคนสุดท้ายซึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็ยังไม่กล้ากลับมาอยู่อาศัย ก็เลยประกาศขายในราคาที่ถูก พ่อของสมหมายเองก็ได้เตือนลูกชายว่า อย่าซื้อบ้านหลังนี้เลย เพราะกลัวว่ามันจะมีปัญหา หรืออาถรรพ์อย่างที่คนอื่นว่า แต่ด้วยความที่ลูกชายเป็นช่างไม้ พอเห็นว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ขายในราคาที่ถูก จึงไม่ฟังคำเตือนของผู้เป็นพ่อ ก็เลยตัดสินใจซื้อไม้จากบ้านหลังนี้ เพื่อนำมาสร้างเป็นบ้านของตัวเองจนได้ สมหมายออกแบบบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น โดยชั้นล่างเป็นปูน และชั้นบนเป็นไม้ หลังจากที่บ้านถูกสร้างจนใกล้จะเสร็จ เขาก็ได้พาภรรยาและลูกเข้ามาอยู่อาศัยที่ชั้นล่างของบ้านก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังสร้างบ้านนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ตอนนั้นสมหมายกำลังจะตีฝาบ้านแผ่นสุดท้ายที่อยู่ชั้นบน จู่ๆเขาก็พลัดตกลงมาจากนั่งร้านด้านบน คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นอีกสองปีถัดมา ตัวภรรยาของสมหมายก็ล้มป่วย และเสียชีวิตตามไปอีกคน นับตั้งแต่สมหมายและภรรยาเสียชีวิตไป ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปอยู่ด้านบนอีกเลย โดยปัจจุบัน คนที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือ พ่อและแม่ของสมหมาย ที่อายุปาเข้าไปจะแปดสิบปีแล้วด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้นั้น ทั้งคู่นอนอยู่ชั้นล่างตลอด และไม่กล้าขึ้นไปชั้นบนเลย บางครั้งเวลาตกดึก พ่อของสมหมาย ก็ได้ยินเสียงกระโดดตึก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  หรือไม่ก็เป็นเสียงคนเดินดังมาจากชั้นสองของบ้าน แต่ความจริงก็รู้กันอยู่แล้วว่า ไม่มีใครอยู่ด้านบน บางคืนพ่อของสมหมายทนไม่ไหว ก็เลยทำเสียงไอกระแอมขึ้นไปแล้วบอกว่า อย่ากระโดดเลย ระวังหกล้ม จู่ๆเสียงกระโดดก็เงียบหายไป ซึ่งตัวแม่ของสมหมายเองก็เจอเช่นกัน และเมื่อช่วงสงกรานต์ในปีที่ผ่านมา ทั้งคู่สองคนตายายได้ไปร่วมงานบวงสรวงเจ้าพ่อเจ้าแม่ประจำหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ในตำบลที่ใกล้เคียง พอเดินเข้าไปในงานปุ๊บเมื่อร่างทรงเห็นหน้าทั้งคู่ก็ทักขึ้นมาเป็นภาษาท้องถิ่นว่าเจ้าสิเอาบ้าน หรือเจ้าสิเอาหลาน และร่างทรงยังรู้อีกว่าซื้อบ้านมาจากไหน และก็ยังรู้อีกด้วยว่ามีคนตายในบ้านทั้งหมดถึงห้าศพ รวมกับลูกชายลูกสะใภ้ก็เป็นเจ็ดศพ พ่อของสมหมายก็เลยตกใจว่า ร่างทรงรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เพราะไม่เคยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านให้ใครฟังเลย จนกระทั่งหลังสงกรานต์ หลานชายซึ่งประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาต่อจากพ่อ และอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เช่นกัน ก็เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาจากหน้าต่าง ขณะที่กำลังสร้างบ้านให้ลูกค้า โชคดีที่แค่บาดเจ็บเล็กน้อย ทำให้สองตายายกลับมานึกถึงคำของร่างทรงที่บอกว่า จะเอาบ้านหรือจะเอาหลานไว้ สองคนตายายเลยเชื่อว่า น่าจะเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน จนในที่สุดก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่เอาบ้านหลังนี้ไว้แล้ว และขนข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ในเวลาต่อมา และตัดสินใจถวายบ้านหลังนี้ให้กับทางวัด และให้ทางวัดมารื้อถอนบ้าน เพื่อนำไม้ไปใช้งานต่อไป ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ